สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง โฮมเพ้นท์ รีวิว ค่ะ วันนี้นะคะเรามีทางเลือกใหม่นะคะ ให้กับลูกค้าที่ต้องการทาสีนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้งานง่ายนะคะ สะดวกและที่สำคัญปลอดภัยด้วยค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นสีตัวไหน แต่ก่อนอื่นเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่อยากพลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และสีที่เราจะพูดกันในวันนี้นะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ สีดูลักซ์อีโคไพรเมอร์สีรองพื้นปูนเก่าสูตรน้ำกลิ่นอ่อนปลอดภัยนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะเราก็จะเรียนเชิญนะคะกูรูนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านเรื่องสีมาแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้เราได้รู้กันนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะกูรูพี่ต้อยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ต้อย
สวัสดีค่ะ
ค่ะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ากูรูพี่ต้อยนะคะ เป็นกูรูผู้เชี่ยวชาญด้านเรื่องสี ซึ่งมีประสบการณ์ขายสีเนี่ยมากกว่า 17 ปีเลยนะคะ ถือว่าเป็นระดับ professional ของ Home Paint เลยก็ว่าได้ค่ะ พี่ต้อยคะหลินรบกวนสอบถามหน่อยค่ะว่าสีตัวนี้ที่เรามาพูดกันในวันนี้เขาใช้ทาอะไรคะ แล้วก็เป็นเกรดไหนคะ
เป็นน้ำยารองพื้นปูนเก่าค่ะ เกรดพรีเมียม สามารถทาได้ทั้งภายนอกและภายในเลยค่ะน้องหลิน
สำหรับสีตัวนี้ค่ะเขามีคุณสมบัติยังไงบ้างคะพี่ต้อย
คุณสมบัติของเขาเหรอคะ แห้งเร็วกลิ่นไม่ฉุน ช่วยเสริมการยึดเกาะผนังที่เสื่อมสภาพได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ
ดีมากๆเลยค่ะ แล้วเนื้อสีของเขาล่ะคะ เป็นเนื้อสีอะไรคะ
เนื้อสีของเขานะคะ เป็นเนื้อสีขาวขุ่นค่ะน้องหลิน เวลาทาไปแล้วตรวจสอบงานง่ายค่ะ ว่าส่วนไหนทาไปแล้วบ้างและส่วนไหนยังไม่ได้ทาค่ะ
อันนี้คือสะดวกทั้ง ลูกค้าที่เป็นเจ้าของบ้านแล้วก็ลูกค้าที่เป็นช่างเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วสำหรับตัวนี้ค่ะ เหมาะสำหรับพื้นผิวแบบไหนบ้าง แล้วก็ไม่เหมาะสำหรับพื้นผิวแบบไหนบ้างคะ
เหมาะสำหรับพื้นผิวที่เป็นพื้นผิวปูน ยิปซัม แล้วก็ไฟเบอร์ซีเมนต์ และไม่เหมาะกับพื้นผิวที่เป็นงานเหล็กแล้วก็งานไม้ค่ะ
สำหรับสีตัวนี้ค่ะพี่ต้อยมีข้อควรระวังในการใช้ไหมคะ
มีค่ะ ก็คือสินค้าตัวนี้นะคะ สามารถเปิดฝาแล้วก็ทาได้เลย โดยไม่ต้องผสมน้ำค่ะ ย้ำนะคะ ไม่ต้องผสมน้ำค่ะ
ห้ามผสมน้ำเด็ดขาดถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ถ้าหลินอยากจะให้พี่ต้อยแนะนำระบบของการทารบกวนพี่ต้อยเราแนะนำให้หน่อยได้ไหมคะ
ระบบการทานะคะน้องหลินต้องเตรียมพื้นผิวค่ะ ขัดทำความสะอาดพื้นผิวให้ปราศจากฝุ่นผง แล้วก็ทาน้ำยารองพื้นปูนเก่า Eco Primer 1 เที่ยว และทาสีทับหน้า Dulux 2 เที่ยวนั่นเองค่ะ
และที่เราพูดกันในวันนี้นะคะ ก็เป็นสีจากยี่ห้อ Dulux แล้วถ้าเป็นสีจากยี่ห้ออื่นที่เป็นเกรดเทียบเคียงกันมีไหมคะ
ใช่ค่ะ มีค่ะน้องหลินก็คือยี่ห้อเบเยอร์นะคะ รุ่น B2090 ซึ่งมีคุณสมบัติใกล้เคียงกับตัว Eco Primer เลยค่ะ
และถ้าลูกค้านะคะท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะสั่งซื้อสีดูลักซ์อีโคไพรเมอร์ก็คือตัวน้ำยารองพื้นปูนเก่าสูตรน้ำตัวนี้นั่นเองนะคะ ก็สามารถนะคะเข้ามาเลือกซื้อนะคะ ได้ที่โฮมเพ้นท์ศูนย์สีราคาขายส่งนะคะ ทั้ง 7 สาขาได้เลยค่ะ
และราคาของเรานะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นราคาขายส่ง ขายส่งตั้งแต่ถังแรก มีสินค้าให้เลือกเยอะ หลากหลาย และรับรองว่าราคาโดนใจลูกค้าแน่นอนค่ะ และไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ เรายินดีให้บริการค่ะ
และของเรานะคะก็ยังมีบริการส่งด้วยนะคะ สั่งเยอะเราส่งฟรี สั่งน้อยเราก็ส่งได้นะคะ และตอนนี้นะคะสามารถจะส่งได้ทั่วประเทศแล้วด้วย
ถือว่าครอบคลุมจริงๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ และทางเรานะคะก็มีช่องทางการติดต่อนะคะ หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ call center นะคะ เบอร์โทร 0877464555 ค่ะ หรือถ้าลูกค้านะคะต้องการใบเสนอราคา หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถนะคะเข้าไปทักนะคะได้ที่ Line แอดของ Home Paint นะคะ ID Line @homepaint ค่ะ และทางเราก็มีเว็บไซต์ด้วยนะคะ เพื่อที่ให้ลูกค้านะคะเข้าไปดูสินค้าอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะที่อยู่เว็บไซต์ของเรานะคะ www.homepaint.co.th ค่ะ
และเราฝากกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ และขอขอบคุณลูกค้าที่ดูเราตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงตอนนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ